สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หน่อยพามาแนะนำที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ของแม่จริมจังหวัดน่านนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าลำลำน้ำว้านะคะ แม่น้ำว้าแล้วก็แม่น้ำตวงจะเป็นเส้นนู้น ไหลมาบรรจบกัน เขาก็เลยเรียกว่า สบตวงนะคะ บรรยากาศก็เหมาะสำหรับกางเต็นท์มากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ น้ำใสๆอย่างนี้เลยนะคะ ไฮไลท์ที่นี่นะคะ แม่จริมก็จะมีล่องแก่งนะคะ เส้นทางก็สิบหกกิโลนะคะ ใช้เวลาล่องแก่งประมาณสามชั่วโมง ล่องจากชุมชนโบราณวังลูนนะคะ ไปที่บ้าน บ้านห้วยซ้อนะคะ ระยะเส้นทางก็สิบหกกิโล ถ้าถ้าใครอยากจะมากางเต็นท์ก็ที่ที่นี่ก็กางเต็นท์ได้นะคะ แต่ถ้าติดต่อที่พัก ก็จะเป็นที่พักหนึ่งคืน อาหารสามมื้อนะคะ พร้อมล่องล่องแก่งต่อท่านนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาท แต่ถ้าท่านมาเป็นหมู่คณะนะคะ ลำหนึ่งก็ สามพันห้าร้อย ค่ะ เส้นทางก็สิบหกกิโลค่ะ ใช้เวลาล่องแก่ง สามชั่วโมงนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ ใสๆอย่างนี้เลยนะคะ เส้นทางนี้นะคะ รถ ยู ที วี เอ ที วี Adventure นะคะ วิบากมาได้นะคะ สวยมาก เป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสนะคะ ที่นี่ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะมีลาบปลาน้ำว้านะคะ ถ้ามาเจอพี่โรจน์ไม่เข้าเวรนะคะ พี่โรจน์ก็จะทำลาบปลาน้ำว้าให้ทานกันนะคะ หาทานยากค่ะ จะมีเฉพาะในแม่น้ำน้ำว้านะคะเขาเรียกว่าปลาน้ำว้าค่ะ มามารู้จักกับเจ้าถิ่นกันหน่อยนะคะ หมวดโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โรจน์
สวัสดีครับ
วันนี้พี่โรจน์มีแนะนำเส้นทางยังไงบ้างคะเผื่อมีใครสนใจอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่อะค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับมาขี่รถ ยู ที วี เอ ที วี หรือ Enduro นะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำว้านะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เหมาะมากน้ำมันใสนะครับ แล้วก็บรรยากาศกำลังดีอากาศเย็นสบายนะครับ มา มาเชิญมาที่แม่จริมได้นะครับ มีเอ่อเจ๊หน่อยนะครับ เจ๊หน่อยนำทางกำลังทำเป็นเป็นเป็นผู้นำทางอ่าอย่างดีเลยครับอ่าทำเส้นทาง
<laughs> ค่ะ
ยู ที วี ที วี ได้สะดวกคำนอนที่นี่สักสองคืนอ่ะขี่ได้ทั้งวันสองคืนเลยทั้ง ยู ที วี เล่นน้ำว้านะอากาศกำลังดีมากตอนนี้
ค่ะ ถ้าถ้าเป็น
น้ำใสสบายครับเนี่ย
ถ้าเป็นตั้งแคมป์ล่ะคะพี่พี่เราจะมีจุดจุดตั้งแคมป์ให้ใช่ไหมคะ
นั่งแคมป์มี มีครับมีผมมีริมน้ำว้านะครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ มีจุดกางเต็นท์ให้ ถ้าอยากนอนริมน้ำว้ามีจุดกางเต็นท์ให้
เรามีไฮไลท์อีกอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือที่หน่อยได้ยินมานะคะ ก็จะเป็นอ่าดอกภูคาชมพูภูคาค่ะจะบานในช่วงเดือนไหนคะ
ประมาณช่วงเดือนมีนาครับต้นเดือนมีนาครับบ้านสว่างนะฮะช่วงเดือนมีนาบ้านสว่างนั่นก็เป็นเส้นทางที่
ค่ะ
ยู ที วี เอ ที วี หรือว่าสาย Enduro สายอยากไปขี่นะฮะไปสนุกมากเป็นบนดอยเป็นมานอนมาล่องแก่งเสร็จแล้วก็ไปขี่ไปดูขี่รถไปดูดอกดอกชมพูภูคานะครับมี
ค่ะ ค่ะ
ปีบานบานครั้งเดียวปีปีละปีละครั้งบานละหนึ่งเดือนนะฮะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีอุทยานแม่จริมใช่ไหมคะ
อ่าอุทยานแม่จริมก็เป็นเรื่องก็ไปกางเต็นท์ได้ถ้าสมมติว่าจุดกางเต็นท์อีกที่นึงคืออุทยานแม่จริมก็กางได้ริมนอนริมน้ำว้าเลยหรืออีกจุดถ้าไม่นอนก็จะมีตรงตรงตรงที่อ่าบ้านไฮซ้อนนะครับตรงที่ลุ่มที่ไร่กาแฟจะมีจุดกางเต็นท์อยู่กำลังจะเริ่มทำ
ค่ะ มีน้ำตกสวยๆแนะนำด้วยไหมคะที่นี่
น้ำตกมันมีน้ำตกแต่มันไกลมากที่น้ำตกภูฟ้าแต่มันต้องเดินเป็นเป็นเป็นวันอ่ะ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ยังไม่มี
แต่สำหรับคนที่ชอบเดินป่าก็มาสัมผัสได้นะคะ
ใช่เดินป่าเขาเดี๋ยวนี้ถ้าใครชอบเดินป่าเดินขึ้นดอยดอยแก้วนะฮะมันไปไปกินไปดื่มแร่บนกลางดอยแก้วแล้วก็ไปนอน
ที่นี่มีมี
ไปนอนบนดอยแก้วอย่างเงี้ยนะใครชอบเดินเดินป่านะครับ
ค่ะ ได้ยินว่าที่นี่หน่อยไปสัมผัสมานะคะ ก็จะมี ดอยอะไรบ้างคะที่แบบแจ่มๆ ที่ไปสัมผัสมาก็จะมีดอยแก้ว
ดอยแก้วดอยภูหวดภูหวดอีกที่หนึ่งเรากำลังทำเส้นทางดอยภูหวดยังไม่ถึงยอดภูหวดอีกเส้นหนึ่งก็น่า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 สนใจเพราะเดินแล้วก็สามารถไปกางเต็นท์อยู่บนดอยบนบนดอยได้อย่างดอยแก้วตอนนี้เราทำเส้นทางหมดแล้วดอยแก้วไปได้เลยเราทำเส้นทางใครมาไปกางเต็นท์อยู่บนดอยแล้วเดินป่าขี่มอไซค์ตอนนี้มาขี่มอไซค์ก็ถึงได้นะฮะมอไซค์ชอบสายวิบากชอบวิบากนะ
ภูหวด ค่ะ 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 แต่จุดไฮไลท์ที่หน่อยชอบอีกอีกที่หนึ่งก็คือดอยดอยสามเส้า
มาทาง
อันนี้คือน้อยคนนะคะที่ ที่ยังไม่ได้มาสัมผัสแล้วก็ เป็นเส้นทางที่น่ามาน่ามาสัมผัสอีกเส้นทางหนึ่ง
โรมาเนียโรมาเนียโรมาเนียเมืองไทย
โรมาเนีย
<laughs> เออ
<laughs> โรมาเนียเมืองไทยนะคะ พี่โรดบอกนะคะ
เออ เออ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่โรดเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวหน่อยจะแนะนำเส้นทางเพื่อนๆนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ